ทุกคนเราจะเดินกลับปางวิมานเพลสรีโซเทลเมื่อกี้เราข้ามแม่น้ำปิงมาตรงมันมีคล้ายๆกับสะพานลับอยู่อันหนึ่งตรงซอยแถวแถวใกล้ๆกับปางวิมานเพลสอะฮะโดยไม่รู้ตัวก็เลยลองข้ามมาดูว่ามันคืออะไรปรากฏอ้าวทะลุมาช้างคลานก็เลยต้องเดินมาเส้นนี้โดยโดนบังคับ นะฮะเพื่อจะได้แบบอ่ะยังไงก็ต้องกลับ ถูกไหมก็เลยกลับทางนี้ดีกว่านี่คือขัวเหล็กค่ะทุกคน สะพานขัวเหล็ก ซ้ายมือไปอีกนิดนึงก็จะเป็นสะพานนวรัตน์ทุกคน นี่ฮะบรรยากาศยามค่ำคืนแม่น้ำปิง เราเดินผ่านต้องไปตามดู อี พี ที่เราหลงมาเมื่อกี้ฮะ จริงๆไหนๆก็หลงเดินมาก็นึกว่าอ่ะจะไปตลาดวโรรสต้มลำไยซะหน่อยนะปรากฏนึกขึ้นได้มันหกโมงครึ่งแล้วทุกคน ไม่น่าออกมาเลยแต่ก็ได้คลิป คลิปแบบไม่ได้ตั้งใจว่าจะได้บรรยากาศที่เราหลงทางเดินมาอีกทางหนึ่งซึ่งไม่เคยไม่เคยเลยเป็นครั้งแรกที่ข้ามแม่น้ำปิงมาทางฝั่งปางวิมานเพลสอะฮะ นั่นไง สะพานนวรัตน์เห็นไหมฮะ ถ้าเราข้ามสะพานนวรัตน์ก็คือวัดอุปคุตแต่ถ้าเกิดเราไปทางขวามือก็จะเป็นสถานีรถไฟเชียงใหม่ แล้วก็จำได้ไหมเมื่อวานเราออกทะลุซอย โรงแรมตรงนี้ฮะ ตลาดสันป่าข่อยนะฮะที่เราไปกินข้าวซอยปลาล่าเพื่อจะไปเช็คอินที่ปางวิมานเพลสเมื่อวานแล้วก็เจอร้าน ตังเหนือใช่ไหมชาตังเหนือของตลาดสันป่าข่อยนะฮะ นี่ฮะ แม่น้ำปิงยามเย็นนะฮะ นะครับทุกคนไม่เป็นไรถือว่าวันนี้เราก็วางแผนผิดนิดหน่อยว่าจะไม่ออกมาแล้วเพราะอยู่ในห้องเฉยๆก็มัวแต่นั่งโหลดคลิปโพสต์คลิปมันก็ ไม่ได้เพิ่มคลิปไงฮะก็เลยมาทำคลิปเพิ่มโดยการถ่ายบรรยากาศถนนต้นยางนายักษ์ ที่อยู่ด้านหน้าของทางเข้าโรงแรมปาง วิมานนะฮะทุกคนนี่ค่ะ บรรยากาศเป็นแบบนี้ มีการท่องเที่ยวของเชียงใหม่ปะ เดี๋ยวเราจะกลับไปเดินเลียบแม่น้ำปิงเนี่ยฮะถนนเส้นนี้เลย เพื่อจะไป แต่จะผ่านอนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละย้ำอีกทีหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าเมืองเชียงใหม่คนแรกนะบางคนจะบอกโอ้พระเจ้ากาวิละคือใครอนุสาวรีย์อยู่ตรงไหนมาเชียงใหม่ฉันไม่เคยเจอฉันจะไปลำพูนฉันก็ผ่านตลอดนั่งรถสีฟ้าแต่ฉันไม่เคยแวะลงสักการะ นะครับท่านเป็นคล้ายๆกับเป็นพระมหากษัตริย์เป็นเออเขาเรียกว่าเจ้าเมืองสิเนาะเพราะว่าเออไม่ได้เป็นพระมหากษัตริย์ของไทยก็จริงแต่เป็นเจ้าเมืองที่เป็นเออเจ้าเมืองชาตินักรบฮะ สู้เคียงบ่าเคียงไหล่พระเจ้าตากสินแล้วก็รัชกาลที่หนึ่งนะฮะสร้างบ้านแปลงเมืองยุคเป็นยุคสงครามมหาสมัยก่อนนะพม่าเขาก็มามามาตั้งหลักปักฐานเพื่อจะยึดไทยทางตอนเหนือไงฮะ เราก็มีเจ้าเมือง ลำปงลำปางลำพูนเชียงใหม่ที่แบบอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาสู้รบปรบมือกับศัตรูนะฮะจนเรามีทุกวันนี้นะฮะ ทุกคนก็เลยต้องสำนึกในตรงนี้อยู่แล้วว่า เพราะนะฮะสถาบันพระมหากษัตริย์และก็เจ้าเมืองต่างๆนะครับเจ้าเมืองแม้แต่ประเทศราชก็จงรักภักดีแล้วก็มีบุญคุณกับเรานะอืม วันนี้เขากำลังจะสร้างอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงที่เราออกมาไปที่ทะลุไปสันป่าข่อยได้ นะฮะทุกคน เห็นไหมครับเชียงใหม่ไม่ได้มีแค่ท่าแพ นิมมานหรือไม่แค่ดอยสุเทพ หรือภูพิงนะฮะไม่ใช่มีแค่ไนท์ซาฟารีสวนสัตว์นี่ฮะมีบรรยากาศแบบ ไม่เหมือนใครนะครับ โชคดีนะที่เราได้เดินเจอแต่สิ่งดีๆมาฝากนะฮะทุกคนตกลงดอกไม้ประจำจังหวัดเชียงใหม่คือดอกอะไร ทองกวาวใช่ไหม บางคนจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะฮะลืมนึกอะไรเงี้ยฮะคำขวัญประจำจังหวัดเชียงใหม่ก็ ยังจำกันไม่ได้เลยบางคนนะฮะ อืม แต่ที่แน่ๆอยากให้ทุกคนรู้จัก นะฮะ สะพานนวรัตน์เพราะจะต้องเชื่อมทางรถไฟใครจะไปรถไฟต้องผ่านสะพานนวรัตน์ถ้ามาทางฝั่งท่าแพฝั่งช้างคลานไนท์บาซ่า นะครับสะพานนวรัตน์ก็ตั้งชื่อพระนามตามเจ้าเมืององค์สุดท้ายองค์ที่เก้าของเมืองเชียงใหม่ ซึ่งคำว่านวรัตน์นะฮะเอามาตั้งเป็นชื่อโรงเรียน ก็มีเป็นชื่อวัดก็มีนะฮะ นะ เจ้าแก้วนวรัตน์ก็บริจาคที่ดินให้กับในการสร้างโรงเรียนทุ่งเสี้ยวนวรัตน์เคยได้ยินไหมทุ่งเสี้ยวนวรัตน์ หรือว่า เอ่อวัดศรีนวรัตน์ที่สันป่าตองที่เราบอกไปแล้ว ถนนแก้วนวรัตน์ก็เป็นชื่อนะของท่านนะฮะ เนี่ยเดินไปก็พูดคุยกันถึงเรื่อง นะฮะแล้วพูดถึงเจ้าแก้วนวรัตน์ก็ต้องนึกถึงมาเมียะซึ่งเป็นตำนานรักของลูกของท่านลูกชายท่านไปตกหลุมรักมาเมียะสาวพม่าแม่ค้า ตอนตอนหลังต้องบวชชีไม่ได้คือเหมือนพลัดพรากอะนะฮะแล้วท่านก็จอมเอ่อเจ้าเอ่อลูกของเจ้าแก้วนวรัตน์ก็คือเจ้าน้อยนะฮะ เจ้าน้อยสุขเกษมหน้าตาดีหล่อ ตอนหลังก็ตรอมใจนะฮะ เสียชีวิตตั้งแต่อายุสามสิบกว่าสามสิบสามในขณะที่มาเมียเนี่ยไปบวชชีเสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าเองนะ แต่ว่ามาเมียเขาเกิดปีสองพันสี่ร้อยสามสิบไงทุกคน แต่ว่าเสียชีวิต สองพันห้าร้อยห้า อายุเท่าไหร่ก็บวกลบกันเองอายุยืนอยู่นะฮะแต่ว่าเจ้าแก้วนวรัตน์เนี่ย ตอนหลังก็เลิกลากันไปถูกไหมเพราะว่า ทางผู้ใหญ่เขาไม่ให้ยินดีด้วยที่จะไปแต่งงานกับ หญิงต่างชาติพม่าในยุคนั้นนะครับ แล้วก็จะย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับว่า เจ้าแก้วนวรัตน์ก็เป็นรุ่น กษัตริย์องค์สุดท้ายของเอ่อเจ้าเมืององค์สุดท้ายของเชียงใหม่แต่ถ้าเกิดเป็นองค์แรกก็คือเจ้ากาวิละพระเจ้ากาวิละซึ่งพระเจ้ากาวิละก็เป็นหลานของทิพช้างหนานเจ้าทิพช้างเจ้าเมืองลำปางทุกคนเห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยเจ้าเมืองลำปางลำพูนเชียงใหม่เขาจะโยงใยเป็นญาติโกหกเจ็ด เชื้อสายกันมานะครับก็กระจายกันครองเมืองต่างๆอย่างเวียงกุมกามเนี่ยพระยาเมงลายก็สมัยก่อนก็ไปสร้างเมืองที่ ลำพูนก่อน ใช่ไหมฮะ ลำพูน แล้วก็มาลำปางแล้วก็มาเชียงใหม่ มาดูทำเลแล้วแบบเหมาะมากสวยงามนะฮะ แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ย ที่เขาเรียกเวียงกุมกามก็เป็นอยู่แถวอำเภอสารภี นะอำเภอสารภี เนี่ยนะครับทุกคนเห็นค่ายกาวิระยังนะกำแพงสีไฟสีเหลืองๆ แล้วก็อนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิระจะอยู่ตรงข้ามเลย ถนนเส้นนี้อันตรายนะถ้าเดินไม่ระวังรถจะแบบ เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้เห็นไหมฮะแต่ก็เดินขาลากเหมือนกันนะถ้าเกิดใครแบบไม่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 มาราธอนจริงๆอะฮะ นี่ครับทุกคนมณฑลทหารบกที่สามสิบสามซ้ายมือก็อนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิระตรงไปก็คือโรงแรมปางวิมานเพลสซึ่งก่อนจะถึงปางวิมานเพลสเราก็จะผ่านเอ่อสามแยกเลี้ยวไปสถานีรถไฟเชียงใหม่ได้จะผ่านถนนที่เป็นต้นยางนาที่ปลูกในสมัยรัชกาลที่ห้าแล้วก็เดินไปนิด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 ก็ถึงปางวิมานเพลสแล้วเห็นไหมจะยุ่งยากอะไรเส้นนี้ใกล้กับขรัวเหล็กใกล้กับถนนเอ่อสะพานนะครับนวรัตน์เห็นไหมนี่คืออนุสาวรีย์พระเจ้ากาวิละทุกคนเรามาสักการะท่านนะฮะทุกคนมาเชียงใหม่ต้องมาสักการะท่านนะเพื่อความเป็นเสริมสิริมงคลนะฮะทุกคน นี่ฮะ ซึ่งจะอยู่ตรงข้ามกับกรมทหารราบที่เจ็ดนะฮะค่ายกาวิละเลยทุกคน นะฮะ และถนนเส้นนี้เรียกว่าถนนเชียงใหม่ลำพูนทุกคน ซึ่งไปไม่กี่สิบกิโลประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลก็จะผ่านอำเภอสารภีเวียงกุมกามและแน่นอนผ่านปางวิมานเพลสรีสอร์ทเทล